ครอบครัว เป็นสิ่งสำคัญมาก เราเกิดและเจริญเติบโตในครอบครัวที่มีพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นผู้เลี้ยงดู ชีวิตส่วนใหญ่ของเราจึงอยู่กับครอบครัว สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก บางครอบครัวอาจมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา พี่น้องหรือญาติคนอื่นๆอาศัยรวมด้วย เรามาดูลักษณะครอบครัวที่มีความสุขกันนะครับ หนึ่ง สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่สามัคคีไม่ทะเลาะกัน สอง สมาชิกในครอบครัวได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน สาม สมาชิกในครอบครัวให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องต่างๆ สี่ สมาชิกในครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมตามความเหมาะสม ห้า พ่อแม่ผู้ปกครองหรือปู่ย่าตายายอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี หก พ่อแม่ผู้ปกครองเอาใจใส่ด้านการศึกษาของลูก ต่อไปเราไปดูการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของครอบครัวกันครับ การทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุขและมีความรักความผูกพันกันนั้น เราต้องปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ผู้ปกครองและสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้ใหญ่กว่า สอง มีกิริยามารยาทที่สุภาพอ่อนน้อม สาม ขยันและตั้งใจเรียนหนังสือ สี่ รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เช่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และหมั่นออกกำลังกาย ห้า ช่วยเหลืองานต่างๆในบ้านเท่าที่สามารถจะทำได้ หก ไม่กระทำสิ่งที่ผิดหรือเป็นอันตราย ครอบครัวที่มีความสุขเกิดจากความรัก ความผูกพัน และความสามัคคีกันของคนในครอบครัว การทำหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องและเป็นเด็กดี จะทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองและคนในครอบครัวมีความสุข และตัวเราก็มีความสุขด้วย